โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กันในเกมคุกกี้รันนะครับ แต่เป็นคุกกี้รันในภาคเก่านะครับ ในคุกกี้รัน Kakao นั่นเองนะครับห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับคุกกี้รันในภาคเก่าเนาะถือว่า กลับมาเล่นเหมือนเช่นเคยครับ ก็คงไม่ค่อยมีอะไรมั้งครับ คือถ้าวันไหนรู้สึกคิดถึงเนี่ยผมก็จะกลับมา cast นะครับ ซึ่งถ้าผมกลับมาเล่นกลับมา cast เนี่ยผมก็คงไม่พ้นก็คือการเก็บเหรียญนั่นเองนะครับ เก็บเหรียญทำคะแนนอะไรเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะแบบ มาวิ่งเล่นๆสักนิด <laughs> สักนิดสักหน่อยนะฮะหรือเดี๋ยวจะอาจจะมีเล่น Special Episode 2มั่งนะครับ ก็ เล่นเก็บดาวอะเนาะนะครับ แต่เราก็ต้องไปแปลอีกทีหนึ่งอะว่า mission เนี้ยมันแปลว่าอะไรนะฮะ หรือถ้าไม่เอาไปแปลใน Google แปลภาษาก็ ลองวิ่งไปก่อนสักตาหนึ่งแล้วลองดูว่า ถ้าตัวเลขภารกิจมันขึ้นเนี่ย แสดงว่าน่าจะคือภารกิจอันนั้นอะนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไม่ได้มาเล่นอันนี้นะคะ เดี๋ยวผมจะมา วิ่งเก็บเหรียญ นะครับ แน่นอนก็คงไม่พ้นเรื่องเกี่ยวกับ <laughs> เก็บเหรียญอยู่แล้วเนาะเพราะว่า ตอนภาคเก่าเนี่ย ผมเป็นคนชอบวิ่งเก็บเหรียญมากนะ เพราะว่าสมัยตอนนั้นผมน่าจะใช้ตังค์ในเกมเยอะด้วยครับ ใช้ตังค์ในเกมเยอะแบบเอาไปอัพนู่นอัพนี่โดยเฉพาะการตีสมบัติเนี่ยฮะผมจำได้ว่าการตีบวกสมบัติมันใช้ตังค์ในเกมใช่ปะ เนี่ยฮะตีบวกสมบัติ ใช่ครับ คือสมัยตอนนั้นอ่ะ ผมหมดตังค์ไปเยอะมาก เพราะว่าการจะตีติดแต่ละบวกเนี่ยมันตีติดยากมากครับ นอกจากเราต้องใช้คริสตัลใช้เพชร เพราะว่าการใช้เพชรเนี่ยโอกาสจะตีติดเนี่ย 100%นะครับ ซึ่งการใช้เพชรในตอนนั้นรู้สึกจะเปลืองไปนิดนึงอะครับ เพราะส่วนใหญ่ถ้าจะตีบวกจริงๆอะตอนนั้นต้อง ยังไงอะ แบบ ต้องเป็นคนที่มีตังค์เยอะจริงๆอะฮะ แบบต้องค่อยๆเก็บไปอะเนาะตอนนั้นก็ แน่นอนก็ผมก็ตอนนั้นอะผมก็วิ่งเก็บตังค์โดยการใช้รถกล้วย แต่ถ้าเป็นสมัยตอนนั้นตอนที่ยังไม่มีรถกล้วยถามว่าผมใช้เซตอะไร ถ้าเป็นคุกกี้เซตเก็บเหรียญ ก็คงใช้ชีสเค้กปะเพราะว่าชีสเค้กก็เป็นคุกกี้สายเก็บเหรียญนะฮะตอนนั้นน่าจะใช้ชีสเค้ก เพราะว่าคุกกี้สายเก็บเหรียญเนี่ยมีค่อนข้างน้อยนะฮะเพราะส่วนใหญ่จะเป็นคุกกี้สายเก็บตังค์เอ๊ะไม่ใช่สายเก็บตังค์ดีสายทำคะแนนนะครับอ่ะประมาณนี้เซตอันนี้ ผมจัดไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อย่นระยะเวลาคลิปนะครับ ผัดแรกผมจะใช้ตัวรถกล้วยนะครับ ส่วนเพชรผมจะใช้ ถ้าผมจำชื่อเพชรตัวนี้ไม่ผิดนะ น่าจะเรียกว่าน้องหมาขนปุยหรือเปล่า ความสามารถในภาคนี้น่าจะฟื้นคืนชีพนะครับ แต่ถ้าเป็นซาลาเปาตัวนี้ถ้าเป็นในภาคนี้มันจะ มันจะเด้งเหรียญให้นะครับ มันจะไม่เหมือนใน Oven Break Oven Break มันจะฟื้นคืนชีพนะครับ โอเค ส่วนสมบัติก็จะเป็น 3 ชิ้นนี้นะครับ มีดาบ ผมจะติดดาบ 2 อันเลย ซึ่งสมบัติดาบเนี่ย น่าจะ เพิ่มโบนัส ยังไงอะแบบบวกโบนัสเหรียญให้ตอนจบอะหลังจากที่วิ่งเสร็จแล้วอะนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีขนนกด้วยนะ ใช้ขนนกด้วยเพราะขนนกมันคือความสามารถ ให้เพิ่มพลังแม่เหล็กนะครับ ให้คุกกี้เนี่ยมีพลังแม่เหล็ก มันจะได้แบบดูดเหรียญดูดเจลลี่ ตามด่านให้หมดอ่ะ ประมาณนั้น ส่วน booster อันนี้ผมสุ่มเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง ผมก็ลืมมาว่าอันไหนคือแปลเป็น booster เหรียญ2เท่า ผมก็ไปแปลแล้ว น่าจะอันนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้ามันผิดก็ต้องไปสุ่มใหม่ แล้วก็ต้องเล่นใหม่อะครับ ประมาณนั้น อ่ะ พร้อมแล้วลุยกันเลย มากลับมาเล่นในรอบ กี่วันไม่รู้ครับ <laughs> ลืมไปแล้วครับ ไม่ได้นับ คือผมก็มา cast เรื่อยๆนะ ไม่ใช่ว่าผมเลิกเล่นนะฮะสำหรับภาคเก่า คือตราบใดที่ภาคเก่าเนี่ย ยังไม่ปิดเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ผมก็มา cast เรื่อยๆครับ มา cast ให้หายคิดถึงนะฮะ เพราะว่าถ้าเราอิงตามเซิร์ฟไลน์ที่ปิดไปเนี่ย รู้สึกถ้าผมจำไม่ผิด เซิร์ฟไลน์รู้สึกจะปิดไปประมาณช่วงปี 2551 เอ้ย ไม่ใช่ 2551 ดิ 2561 เท่ากับว่าตอนนี้ของเซิร์ฟไลน์ปิดมาได้แล้วประมาณ 4 ปี นะครับ ส่วนของภาคต้นฉบับเนี่ยของเซิร์ฟเกาหลีเนี่ย อันนี้ยังไม่ปิดนะ อันนี้ยังไม่ปิด คือถึงจะมีภาค Oven Break ออกมาเนี่ย ทีมงานก็ยังไม่ปิดภาคเก่านะ ก็ถือว่าดีเหมือนกัน เพราะว่าผมไม่อยากให้ปิดเลย เพราะว่าเผื่อบางคนที่เล่นภาค Oven Break อยู่เนี่ย แล้วบางคนคิดถึงภาคเก่าไง แบบกลับไปเล่นภาคเก่าอะครับ ผมว่าไม่ปิดก็ดีแล้วครับ ถึงภาคเก่าจะไม่มีอะไรอัปเดตก็เหอะ อย่างน้อยก็ ทำให้เรา คิดถึงนะครับ แบบกลับมาเล่นภาคเก่า <laughs> ประมาณนั้นนะครับ แน่นอนเลือดก็ลดไวด้วยครับ เพราะว่าซีซั่นปัจจุบันของภาคเนี้ย เลือดจะลดไวมาก แต่ไม่รู้ว่าจะเก็บได้เยอะหรือเปล่านะเหรียญ เดี๋ยวไม่แน่นะ เดี๋ยวผมเล่นตานี้เสร็จเดี๋ยวผมอาจจะไปเล่น ใน EP Special Episode 2 สักด่านหนึ่งสักภารกิจหนึ่ง ผมอาจจะไม่แปลหรอกผมต้องลองวิ่งไปตาหนึ่งก่อนนะครับ ต้องลองเดา ต้องเราลองเดาดูครับว่าแปลว่าอะไร มีฟื้นคืนชีพนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะฟื้นจากสมบัติดาบ ดาบนี่มันน่าจะมีฟื้นคืนชีพในตัวป่ะ เพราะว่ามันจะมีบางสมบัติที่ มีสองความสามารถ ในหนึ่งสมบัติอะฮะ เฮ้ยไม่ใช่ดิ เป็นของน้องหมาขนปุยสิ เออ อ๋อ ยังไม่ใช่สมบัติ ชนไม่เป็นไร เหรียญได้22,000แล้ว นี่ยังไม่นับรวมโบนัสอีกนะ เดี๋ยวมีรวมโบนัสอีกฮะ ยังได้จากน้องหมาขนปุยมันน่าจะฟื้นให้4รอบนะ จากความสามารถ แต่ถ้าเป็นผ้าโอเวนเบรกมันน่าจะฟื้นให้รอบเดียวอะฮะ ฟื้นให้รอบเดียว นี่จากสมบัติละ ไม่ใช่ จากเพชรละ แต่ด่านใน EP 1นี่ด่านยาวมากครับ คือการที่จะวิ่งถึงด่านสุดท้ายนี่ยากนะ คือมันไม่ยากเพราะด่านหรอกครับ มันยากตรงที่เลือดลดไว ถ้าจะเน้นแค่แบบวิ่งเฉยๆอะครับ ไม่เน้นคะแนนอะ ต้องจัดเซตแบบ ยังไงอะ เน้นพลังงานลดช้าลงอะครับ ทั้งสมบัติทั้ง booster แบบต้องเอาให้ลดช้าที่สุดอะ ถ้าจะแบบเน้นวิ่งไกลอะฮะ30,000กว่าแล้ว ยังฟื้นได้อีก ผมไม่รู้นะดาบมันฟื้นให้กี่รอบ อันเนี้ยมันฟื้นจากสมบัติแล้วไง โอ้พอวิ่งความเร็วแสงนี่ มันยากนิดนึง การกะเข้าห่วงอ่ะ อันนี้ก็ยังไม่ใช่ด่านสุดท้ายนะ ด่าน EP 1นี่ไกลมากครับ ไกลมาก อ่ะ หมดแล้วครับ อันนี้ผัด2ละ ผัด2นี่คงเป็นไปไม่ได้ครับ นอกจากคุกกี้ตัวนี้ ผมจำได้เลย จำได้ขึ้นใจเลย ตัวนี้ก็มันก็ น่าจะแค่วิ่งเฉยๆครับ เพราะว่ามันจะบวกโบนัสให้ตอนจบ โบนัสเหรียญฮะ เหมือนเซตเก็บเหรียญเซตพวกนี้ครับ มันจะไปเน้นตอนจบอีกทีหนึ่ง ว่ารวมโบนัสแล้วจะได้เท่าไหร่ เหมือนไปเน้นตรงโบนัสนะฮะ อ๋อ คือฟื้นให้ทั้งผัดแรกผัด2ครับ ตัวสัตว์เลี้ยงนะ อันนี้ด่านที่10มาขึ้นโบนัสไทม์ อันนี้ยังไม่ใช่ด่านสุดท้ายครับ ต่อไปน่าจะสุดท้ายจริงๆ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ด่านต่อไปด่านสุดท้าย แต่ก็ไม่น่าวิ่งไปถึงหรอกมั้ง เพราะว่าเลือดลดไวด้วยไง ด่านไกล ด่านไกลมากครับ ด่าน ของ episode 1โอเค จบจริงๆแล้วครับ ก็ได้ไป 37,000 รวมโบนัส แสนเลยครับ 108,000 โอเค เนี่ยมันจะมาเยอะตอน รวมโบนัสนี่แหละ จะมาเน้นตรงโบนัสอีกทีหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเรามารับภารกิจนะฮะ อ้าว เปิดตรงนี้ได้ครับ เราเก็บอัญมณีครบไง ถ้าเก็บครบปุ๊บจะเปิดได้ทีหนึ่ง อันนี้ได้ เอ้ย เขาน่าจะเรียกผงเวทมนต์ปะ ในภาคเก่าอ่ะ น่าจะเรียกผงเวทมนต์นะ เนี่ยครับ เราต้องเก็บอัญมณีครบทุกๆ3อันนะครับ เพื่อที่จะมาสุ่มลุ้นทีหนึ่งจนกว่าจะสุ่มของจนหมดอ่ะ ของรางวัลใหญ่สุดก็คือจะเป็น เพชรสัตว์ น่าจะเป็นเพชรสัตว์เลี้ยงนะตัวนี้ เป็นคาร์ดระดับ L ด้วย อ่ะ ปิดท้ายนะครับ ในคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะมาเล่น Special Episode 2 สักด่านหนึ่ง เอาด่านอะไรดี เอานี้ละกัน เล่นด่านตรงที่แบบยังไม่มีดาวก่อนนะฮะ เพื่อปลดล็อกด่านต่อๆไปเนี่ย 22 23 24 เนี่ย เอา 21 แล้วกัน ต้องลองคาดเดาดูครับ <laughs> ว่ามันแปลว่าอะไรฮะ ภารกิจ อย่างอันนี้ขึ้น 85 อัน สไลด์เปล่า ไม่ใช่ อ๋อ กระโดดเปล่า หรือว่า อ๋อ เข้าใจละ เก็บเยลลี่หมีสีเหลืองแน่เลย เอาใหม่ เอาใหม่ กุญแจยังพอมีอยู่ ผมนึกว่ากระโดด <laughs> เนี่ยกุญแจมีอยู่ 70-80 อันนะฮะ น่าจะคือเก็บเยลลี่หมีสีเหลืองฮะ ผมนึกว่าภารกิจกระโดด อ่ะ ชนไม่เป็นไร โหบางอันนี่ก็อยู่สูงด้วยนะเยลลี่ ต้องขึ้นแล้ว ตกอีกทีไม่ได้แล้วฮะ เกมนี้น่าจะตกได้ทีเดียว จะไม่เหมือนภาค Oven Break ที่เราเล่นปัจจุบันคือ เราจะตกกี่ทีก็ได้ฮะ แต่ยิ่งตกคือเลือดลดนะ ยิ่งตกคือเลือดลด อ้าวผ่านแล้วครับ ที่เหลือก็เข้าประตูเข้าเส้นชัย ผ่านนะครับ เดี๋ยวขออีกดาวหนึ่ง อยากลองว่าดาวที่2นี่คือภารกิจอะไร ด่านเดียวกันครับ ด่านที่ 21 มีเลข10เลข10นี่ภารกิจอะไรเอ่ย มาลุ้นครับ กระโดดไหมไม่ใช่มีสีชมพูเปล่า อ้าว อย่างนี้คือพลาดครับ อ๋อ คือ ห้ามเก็บเยลลี่เปล่า ให้เดานะ น่าจะห้ามเก็บเยลลี่เกิน10ชิ้น ใช่เปล่าวะ ลอง เอาแบตจะหมดครับ เนี่ยฮะ น่าจะห้ามเก็บเยลลี่ โอเค กดข้ามไม่ได้เลย ห้ามเก็บเกิน10ชิ้นครับ โอเค ข้ามไม่ได้เลย อย่านะ โคตรเก่งมือเลยแบบ เสียวมากอะแบบ คือภารกิจพวกนี้มันแนวอย่างเงี้ยมันยากนะ มันยาก ต้องใช้สมาธินิดนึง โอเคผ่าน ก็คือภารกิจนี้ห้ามเก็บเยลลี่เกิน10ชิ้นนะครับ ในด่าน ถ้าเก็บเกินปุ๊บคือ mission fail เลยครับ ก็คือไม่ผ่านเราต้องรีใหม่ อ่ะ ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับคุกกี้รันเกาหลี หรือคุกกี้รันภาคเก่าก็เดี๋ยวขอเล่นเอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา cast ต่อเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมคาดว่าเดี๋ยวจะกลับมาเล่นอีก เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่นเก็บเหรียญใน EP ที่2มั่ง เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นจนเก็บเหรียญครบ จนครบ5 episode อะนะครับ ก็ค่อยๆไล่เรียงไปนะครับสำหรับประมาณนี้เนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ